ศุภนันท์ ปั่นโค้งๆ ไซมอนด์บอลไทยพาไปดูลูกนี้ครับ ศุภนันท์ บุรีรัตน์ ไม่ได้เต้นเป็นอย่างเดียวครับ ยิงก็เป็น ซัดลูกนี้ต้องบอกเลยว่า มัน 10 คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็มจริงๆ สำหรับศุภนันท์ บุรีรัตน์นะครับ โอ้โห ผู้รักษาประตูก็ยังอึ้งเลยครับผม เดี๋ยวเราไปชมจังหวะนี้กันอีกทีนะครับ โยนยาวมาให้กับธีรศักดิ์ เผยพิมาย รับบอลได้แปะคืนให้กับศุภนันท์ ตั้งท่าว่าจะส่งแต่ปั่นลูกนี้ด้วยเท้าซ้าย โอ้โห บอลเช็ดเสา ดูอีกทีครับ ธีรศักดิ์ เผยพิมายแปะให้ศุภนันท์ ศุภนันท์หลอกหนึ่งทีแล้วปั่นด้วยเท้าซ้าย เช็ดเสาเข้าไป โอ้โห ผู้รักษาประตูยังอุทานว่ายอดเยี่ยมครับลูกนี้ ดูภาพหลังประตูแล้วสวยงามเหลือเกินลูกนี้สำหรับศุภนันท์ บุรีรัตน์ ไม่ได้เต้นตามโซเชียลเป็นอย่างเดียว บอกเลยว่าคลิปนี้เห็นแล้ว ผมยิงก็เป็นนะครับพี่พรี โอ้โห สวยงามจริงๆ ครับผม ดูกี่มุมกี่มุมก็บอกเลยว่าประทับใจสุดๆ 10 คะแนนเต็ม